คิดแบบนี้จึงรวยง่ายขึ้น คนรวยทุ่มเททุกอย่างเพื่อความร่ำรวย คนจน บอกว่าแค่อยากรวยหรืออยากจะรวย เพราะอะไรครับ มันต่างกันมากเลยนะครับ การทุ่มเททุกอย่างเพื่อความรวยหมายความว่าจุดหมายปลายทางของคุณถ้าคุณต้องการร่ำรวย และก็มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ คุณจะทำทุกอย่างและขับเคลื่อนตัวเองโดยวัตถุประสงค์ครับ ยกตัวอย่างทำทุกอย่างโดยอัตโนมัติ เช่น ถ้าวันนี้สมมติคุณต้องสร้างตัวตน ตื่นเช้ามาไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอ หรือ self talk กับตัวเอง หรือเรียนรู้เติมอาหารสมอง หรือทำงานประจำของคุณไปด้วย ขอบคุณตัวเองชื่นชม ทุกๆอย่างจะถูก run อัตโนมัติ และคุณจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอึดอัดในการทำหรือมันเหนื่อยในการทำเลย เพราะอะไรครับ เรารู้สึกว่านี่มันเป็น passion นี่มันเป็นสิ่งที่ฉันรู้ดีว่า ถ้าฉันทำสิ่งนี้ ฉันจะได้สิ่งนี้ คนรวยมักจะทุ่มเทให้กับความร่ำรวยอยู่เสมอ เขาสามารถทำงานหนักมากกว่าคนอื่น ตื่นเช้านอนดึกมากกว่าคนอื่น และสามารถที่จะทุ่มเทได้มากกว่าคนอื่น และทั้งหมดนี้เรียกว่าความรับผิดชอบครับ คนรวยเนี่ยทุ่มเทไปที่ความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก แต่คนจนจะปฏิเสธความรับผิดชอบครับ เฮ้ย ถ้าฉันจะต้องทำงานแบบเลิกค่ำอ่ะ ต้องได้ OT ถามหา OT ทันที ตอนที่โอป้าทำงานประจำนะครับ ไม่เคยได้ OT เลย แล้วก็ไม่เคยถามหา ถามว่าเราจะ request OT ได้ไหมครับ ก็ได้ แต่เราไม่เคย request เลยครับ แต่สิ่งที่โอป้าได้รับคือการเลื่อนตำแหน่งขึ้น เลื่อนตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจทางการเงินนะครับ หรือการมีรายได้ที่เติบโต มันมากับความรับผิดชอบที่มากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจว่าฉันจะทุ่มเททุกๆอย่างเพื่อให้ฉันรวย ทุ่มเทให้กับความรวย ไม่ใช่แค่อยากรวย ถ้าแค่อยากรวย เฮ้ย อยากรวย แต่พอมีงานเยอะ โอ้ ไปก่อนละกัน โอ้โห นอนดึก ไม่เอาอ่ะ เฮ้ย อยากรวยต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะ ต้องทำเยอะขนาดนี้เลย โห ไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่ทำดีกว่า และนั่นก็คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่รายได้ต่ำครับ หรือรายได้น้อย คุณอยากจะร่ำรวย มันเป็นไปไม่ได้ครับ มันจะแค่พอมีพอใช้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการลงมือทำและความรับผิดชอบ มันแค่พออยู่ได้ครับ มันแค่อยู่ในสบายๆลาลาแลนด์ ใครเข้าใจในสิ่งนี้พิมพ์เข้าใจใต้คอมเมนต์ครับ และนี่คือหลักการในความมั่งคั่งที่อยากจะส่งต่อคุณสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้หลักการมั่งคั่งอย่างถูกต้องเรื่องการเงินโอป้ามี audio ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าลับสมองเศรษฐี ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น audio 50 audio mindset ทางการเงินที่ถูกต้อง ถ้าคุณฝึกนะครับ คิดฟังแล้วก็ทำตามนั้นนะครับ มันจะช่วยให้คุณเริ่มเปลี่ยนความเชื่อด้านการเงินใหม่ครับ และอันนี้เป็นการสุ่มฟังนะครับใน audio ดังนี้ ซึ่งไม่มีลบนะครับ สามารถที่จะฟังได้อยู่ตลอดฟังเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เพื่อเติมหลักการแห่งความมั่งคั่งที่ถูกต้องครับ ตัวนี้มีโปรโมชั่นมาให้กับพี่ๆนะครับ ก็คือ 590 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือ Line @SIOPPA _ESAN ได้เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจในหลักการการเงินนี้ คุณก็สามารถทำเงินได้ง่ายๆ โอเคนะครับ วันนี้โอป้าอีสานมาสโคต NLP สวัสดีครับ